อันนี้ขอลงคลิปเฉพาะกิจหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากเราอัปเดต Software 2014 เอ๊ะ 2024.14.13 นะครับ เพิ่งอัปเดตเสร็จเมื่อเช้า บอกเลยว่า ว้าวมากกับตัวนี้นะครับ สังเกตว่าการขับขี่รถนี่คือแบบตอนนี้ คือจริงๆ เราแทบจะมองจากจอได้เลยนะ แต่เราต้องมองแต่ความเป็นจริงแหละ แต่ดูดิ คนจะเปิดซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ขึ้นนะครับ ขึ้นในจอหมดเลยนะ ตรงเป๊ะเลย ยอมรับว่า interface ตัวนี้นี่ เหมือนได้มือถือใหม่ เอ้ยไม่ใช่ฮะ เหมือนได้รถใหม่นะฮะ เปิดตามนี้นะฮะ มันทำให้รู้สึกว่า ได้ feel รถใหม่นะครับ จริงอันนี้ด้วยความที่ผมเป็น3 Highland เนาะ มันไม่ได้จบแค่การอัปเดตตัวหน้าจอนะ จริงๆมันมีหลายอย่างครับ มีอัปเดต ทั้งเรื่อง Spotify เรื่องแรงต่าง interface ใหม่นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดครับ มี Auto Trunk มาให้แล้วนะครับ ใน 3 Highland นะครับ ตอนนี้ เมื่อเช้าได้ลองใช้ละ ไปยืนข้างหลังอยู่ประมาณสัก 3 วินิ่งๆฮะยืนโง่ๆอยู่3 วิ จะมีเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ดคือให้รู้ว่าเฮ้ยรถรับสัญญาณแล้วนะ พอดังครบ 3 ครั้งปั๊บ ตัว trunk ก็เปิดขึ้นมาเองอัตโนมัติครับ บอกเลยว่าฟังก์ชันนี้happy โคตรนะฮะ เวลาถ้าเราถือของมาเยอะๆเนาะเราไม่สามารถที่จะ อะไรอะกดเปิดเองได้นะฮะ เรามายืนอยู่หลังรถครับเดี๋ยวรถมันเปิดให้เองนะฮะ ต้องยอมรับว่าเจ๋งอ่ะ อันนี้ยอมจริงๆ เลยต้องทำคลิปเพิ่มขึ้นมา อันนี้ถือเป็นคลิปเฉพาะกิจเลยนะครับ ของทาง PLF Channel คือ โอ้ชอบอะชอบมากนะอันนี้ จริงๆ อันนี้หน้าจอเราปรับให้เล็กได้นะครับแต่นี้เราปรับมาดูใหญ่ดูเท่ดี แล้วก็กลายเป็นจุดนำทางกับอีกเล็กๆ ตรงนี้มุมแทนนะฮะมุมนิดเดียวแทนนะฮะ นี่คือการจริงๆการแต่ก่อนเนี่ย การที่เรามองภาพเนี่ยมันยังไม่ค่อยใหญ่เนาะคือมันจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนี้แต่ที่กลายเป็นว่ามันเห็นหมดเลยอะ่ะ มันเห็นกระทั่งแบบฝั่งตรงข้ามด้วยแต่บังเอิญว่าตอนเนี้ยที่เราขับอะ่ะมันมี barrier เยอะเนาะเนี่ยเห็นไหมพอเราไม่มี barrier เห็นไหมโอ้โหฝั่งตรงข้ามขึ้นมาบานเลยรถขึ้นมาอีกบานเลยเห็นไหมครับ คือกล้องมันชัดจริง คือยอมรับว่าตอนแรกที่มันบอกว่ากล้องมันเนี่ย สามารถยิงไกลได้ 250 เมตรเนี่ย ตอนแรกก็แบบเกี่ยวมันจริงเหรอ เพราะว่าเห็นแบบเราอยู่ใน interface เก่านะมันมองได้แค่สองสามคันเองไม่เห็นมันไปไหนไกลเลยพอตอนนี้ยอมรับละเรื่องจริง กระทั่งแบบทางซ้ายครับ วิ่งผ่านที่รถจอดที่ทางซ้ายเนี่ยเห็นหมดเลยอะรถจอดมีคนเดินมีต่างๆนะครับ บางทีเรายังไม่เห็นคนทำไมบางทีกล้องเห็นก่อนเราอีกนะ ยอมรับว่ารอบนี้อัปเดตมา happy มากครับ interface ตัวนี้ ดูความวุ่นวายทางของตันนะครับ เราจอดจะรอเลี้ยวกลับนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ interface รถสไลด์ที่อยู่ข้างบนครับจอดข้างบน <laughs> กลายเป็นรถเทรลเลอร์นะก็ถือว่าจับเป็นของใหญ่เนาะจับเป็นรถใหญ่ นี่ฮะค่อนข้างตรงจริง ยอมรับเจ๋งว่ารอบนี้ คือหลายๆคนบอกว่าเออเงี้ย ก็ขับมองทางไม่เห็นจริงๆนะ มองจอเอาก็ได้ เออก็ถูกนะ คือแต่อย่าไม่สนับสนุนให้ใช้อย่างนั้นนะ แต่ก็คือไว้จำเป็นจริงๆอ่ะฝนตกหนักๆหรือทางมืดมากๆอะไรเงี้ย ก็ใช้จอในการช่วยเนาะอย่างที่บอกเนี่ยมันสไลด์ได้นี่ให้มันจอเล็กลงมาเนี่ยได้ฮะ เจ๋งครับเจ๋งจริง สำหรับ interface ตัวใหม่ 2024 ทับ 2024 24.14.3 นะครับ ตอนนี้ของ Tesla ตัวล่าสุด Software Tesla ตัวล่าสุดในเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ก็หลายๆคนยังไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่ายังไม่เด้งของผมเพิ่งอัพเมื่อเช้าก็เลยเด้งเมื่อเช้าอัพเลยนะฮะอยากได้แล้ว เห็น UI มันสวยดีนะฮะ interface สวยดี ใครได้อัพรีบอัพนะครับ บอกเลยต้องรีบอัพเจ๋งจริงฮะเจ๋งจริง ก็คลิปนี้จบแค่นี้ครับผม
Subscribe to my channel.